เทียบสด จ้า แจ่วกุ้งจ้า แจ่วกุ้งเต้น กุ้งฝอยเนี่ยล่ะ แซ่บแซ่บ มา มา อาจารย์มากินข้าวแจ่วกุ้งนำกัน แซ่บๆ มาเด้อ แจ่วกุ้งฝอยกุ้งเต้นนี่ล่ะจ้า นี่ก็จะเป็นบักเมียกบักเมิน โอเค อันนี้ใส่ จ้า แจ่วกุ้งแซ่บเหมือนกัน มีหยังดอก แจ่วกุ้งต้มไข่ นั่นเนี่ย